ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าแยกฉลองนะครับ ช่วงเวลา สิบโมงนะครับ สิบโมงยี่สิบสองนะครับ เป็นไปได้นะครับที่ รถน้อยนะครับรถไม่ติด ดูบรรยากาศนะครับ ปกตินี้รถติดไม่ขยับเขยื้อนนะครับ แต่ว่าช่วงเวลานี้ครับรถน้อยครับ นี่ไหลลื่นสบายดี รถไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้โอ้โห ฝั่งขาเข้าในเมืองนะครับ ฝั่งเจ้าฟ้าตะวันตกนะครับ แน่นเปี้ยไปเลย แน่นเหมือนเดิมไม่เคยขาด ฝั่งอุโมงค์เป็นไง ฝั่งอุโมงค์ฝั่งอุโมงค์ก็รถเยอะนะครับ ขา ไปลาวัยนะครับ รถเยอะเหมือนกันนะครับ ประเทศภูเก็ตแน่นอนจริงๆ เรื่องรถติดไว้ใจเรา <laughs> เรื่องรถติดยกให้ภูเก็ตไปเลยฮะ